สวัสดีครับพี่น้องชาววัว ฟาร์มวัวเป็นธุรกิจหรือว่าเป็นอาชีพที่หลายคนใฝ่ฝันนะครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า ฟาร์มวัวเนี่ย ทำแล้วรวย หรือว่ารวยแล้วค่อยทำคำว่ารวยในความหมายของผมก็คือคนที่มีเงินหลักล้านนะครับเงินก้อนหลักล้านเอามาลงทุนทำฟาร์มวัวในคราวเดียวนะครับ สำหรับผมเชื่อว่า รวยอย่างเดียว ไม่สำเร็จหรอกครับ คุณจะต้องมีความรัก มีใจรักในงานปศุสัตว์ มีความสามารถมีความรู้ทางด้านการเลี้ยงสัตว์ แล้วก็มีความเข้าใจ ทางด้านธุรกิจ เราถึงจะสามารถสร้างธุรกิจฟาร์มวัวได้อย่างมั่นคงและก็มีกำไร แล้วก็ ส่งผลให้เราสามารถสร้างฐานะจนร่ำรวยได้ในที่สุดนะครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับที่ โรคโควิด สิบเก้า ระบาดอย่างหนักนะครับทำให้คนตกงานแล้วก็กลับบ้านมาเลี้ยงวัวนะครับ ช่วงนั้น คนต้องการเลี้ยงวัวมีเยอะมากก็ทำให้ราคาวัวเนี่ยดีดขึ้นสูงเป็นประวัติการณ์เลยนะครับ สร้างกระแสการเลี้ยงวัวขึ้นมา ทำให้คนที่ ประสบความสำเร็จในอาชีพอื่นนะครับทำธุรกิจอย่างอื่นจนประสบความสำเร็จมีฐานะร่ำรวยนะครับ มีเงินหลายล้าน ก็ หันเข้ามาจับธุรกิจเลี้ยงวัวตามกระแสนะครับ บางคนลงทุนซื้อที่ดิน ทำโรงเรือนทำคอกอย่างสวย ราคาหมดไปหลายล้านหลายสิบล้านนะครับแล้วก็ซื้อวัวอีกหลายล้านเข้ามาเลี้ยงนะครับ ส่วนใหญ่คนรวยคนที่มีเงินลงทุนหลายล้านเนี่ยเขาจะไม่สนใจ ทำวัวเนื้อนะครับ เขาก็จะจับพวกวัวงามวัวสายพันธุ์นะครับ สามสี่ ปีผ่านไปนะครับ คนมีตังคนมีเงินคนรวยเหล่านั้นนะครับที่กำเงินเป็นล้านๆมาลงทุนกับวัวเนี่ย สุดท้ายก็เลิกกันไปแล้วซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ขายขาดทุนมากกว่าครึ่งนะครับ ผมประมาณการเอาเองนะครับแบบนั่งเทียนเอาเองว่าปัจจุบันเนี่ย คนที่ ลงทุนหนักๆในการเลี้ยงวัวเนี่ยนะครับ เหลืออยู่ ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของคนที่เลี้ยงวัวในช่วงกระแสวัวแรงๆช่วงโควิด สิบเก้า เป็นต้นมานี่นะครับ คนที่ยังเลี้ยงอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นพวกสายเนื้อพรีเมียมนะครับ สายเนื้อพรีเมียมก็อย่างเช่น แบรงกัสวากิวแองกัสแดงแบรงกัสแดงแองกัสต่างๆเป็นต้นนะครับ ส่วน Beef Master คนที่เลี้ยงเป็นวัวเนื้อนะครับก็ดูเหมือนจะไปได้ดีนะครับแต่คนที่ อาศัยกระแส Beef Master เอามาเลี้ยงปั่นราคาเนี่ยอันนี้ก็มีเลิกไปหลายเจ้าเหมือนกันนะครับ กลุ่มที่เลี้ยง ลูกผสมบราหมันนะครับวัวแดงเนี่ย ก็กลุ่มใหญ่เลยนะครับก็เลิกเลี้ยงกันไป ตอนนี้ก็ถึงคราวของกลุ่มที่เลี้ยงวัวบราหมันเลือดร้อยนะครับที่เพิ่งมาเริ่มเลี้ยงใหม่ ก็เห็นมีประกาศขายยกคอกกันอยู่ อย่างต่อเนื่องทุกวันนะครับวันละหลายคอกเลยทีเดียว เหตุการณ์และสถานการณ์เช่นนี้นะครับ มันเป็นหลักฐานชิ้นดีที่ ให้เรารู้ว่าการมีทุนอย่างเดียวนั้นเนี่ยมันไม่สามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จในธุรกิจฟาร์มวัวได้นะครับ ไม่ว่าจะธุรกิจใดๆไม่ว่าจะวงการใดๆนะครับถ้าเรามีแต่ทุนแล้วเราก็ไปลงทุนตามกระแสนะครับเราก็เป็นได้เพียงแค่แมงเม่าตัวอ้วนๆให้เจ้าถิ่นเขารอทุบแค่นั้นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงการวัวไม่ว่าจะเป็นวงการควาย วงการพระเครื่องวงการหุ้นวงการทองคำนะครับ ถ้าเราไม่ได้เป็นเจ้าถิ่นถ้าเราไม่มีประสบการณ์อยู่ในแวดวงนั้นๆนะครับแล้วเราไปใช้เงินอย่างเดียวเนี่ย เจ้าถิ่นเขาจะมองเราตาเป็นมันเลยนะครับ แม้แต่ตัวผมเองนะครับ ตอนเริ่มต้นที่คิดจะเลี้ยงวัวนะครับ ประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ ผมก็ คิดไม่ต่างจาก คนที่พอมีทุนอยู่บ้างนะครับ คิดง่ายๆว่า ถ้ามีทุนอยู่หนึ่งล้านบาท หาซื้อวัวแม่พันธุ์นะครับแต่ผมเล่นสายเนื้อนะครับผมจะเล่นชาโรเล่มาตลอด ไปหาซื้อวัวตัวละ สามหมื่น มาสักสามสิบตัวนะครับ ที่เหลืออีก หนึ่งแสน ก็ ทำคอกนะครับ ก็มาเลี้ยงผลิตลูกขาย ขายตัวละ สามหมื่น บาทนะครับ ปีที่สามก็เริ่มได้ขายตัวละ สามหมื่น บาท ปีหนึ่งขายลูกสักยี่สิบตัวได้ปีละ หกแสน บาทก็เทียบเท่ากับเงินเดือน ห้าหมื่น บาท ก็น่าจะพออยู่พอกินได้แล้วนะครับ แต่โชคดีที่ผมไม่ได้มีเงินเป็นล้านที่จะมา ลงทุนในการซื้อวัวในตอนนั้นนะครับ มันทำให้ผมต้อง ทยอยแบ่งเงินจากรายได้ประจำนี่นะครับ เข้ามาทีละเล็กทีละน้อยทยอยซื้อวัวเข้าทยอยขยายโรงเรือนขยายคอก ทยอยสร้าง บังเกอร์หมักอาหารนะครับ คือแบบทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ แล้วก็ใช้เวลากลับตรงนี้มานานพอสมควรนะครับ จนทำให้จนทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า ถ้าเราลงทุนเงินล้านในตอนนั้นนะครับป่านนี้เราคงจะบาดเจ็บสาหัสไปพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเราทยอยลงทุนอย่างที่เราทำเป็นมาตรงนี้ที่ผมทำมาตลอดนี่นะครับ มันทำให้ผมได้เรียนรู้ และทำให้ผมได้ ปรับปรุงแก้ไข แล้วก็ช่วย ลดความสูญเสียได้เป็นอย่างดีนะครับ อย่างที่ผมอบอกเมื่อ คลิปก่อนๆนะครับว่าสามปีกว่าที่ผมเลี้ยงวัวมาเนี่ยผมสูญเสียวัวไปแล้วสิบตัวนะครับ วัวสิบตัวเนี่ยก็มีทั้งวัวเล็กวัวใหญ่นะครับ ผมประเมินความเสียหายอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนบาทนะครับ ถ้าแต่ถ้าลองคิดดูว่า ถ้าผมซื้อวัวตัวละ สามหมื่น นะครับมาทีเดียวเลยแล้วเกิดการสูญเสียเยอะขนาดนี้นะครับ แน่นอนค่าเสียหายของผมเนี่ยจะสูงถึงสามเท่านะครับ นอกจากเรื่องความสูญเสียแล้วก็ยังมีเรื่องของความยุ่งยากในการบริหารจัดการในการดูแลวัวดูแลฟาร์มนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ผมไม่มีแรงงานด้วยนะครับ ทุกวันนี้ก็อาศัยคุณพ่อคุณแม่และก็คนในครอบครัวช่วยกันดูแลนะครับในระหว่างที่ผมมาทำงานที่กรุงเทพนะครับ ถ้าผมมีเงินล้านไปลงทุนซื้อวัวสวยๆวัวงามๆมาตัวละ สามสี่ หมื่น อ่ามา สามสิบสี่สิบ ตัวตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ป่านนี้ผมอาจจะเลิกเลี้ยงไปแล้วก็ได้นะครับ แต่เพราะผมไม่มีเงินก้อนนะครับผมทยอยเติมทยอยเพิ่มทยอยขยับขยายมาเรื่อยๆแบบที่เป็นทุกวันนี้เลยนะครับมันทำให้ผมได้มีเวลาในการศึกษา ในการปรับปรุงแก้ไขและในการป้องกันไม่ให้ปัญหามันเกิดนะครับ จนทำให้ทุกวันนี้เนี่ยผมก็ยังสามารถเลี้ยงวัวได้อยู่แล้วก็ยังสามารถขยายฟาร์มได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ผมบอกได้เลยว่าปัจจุบันนี้ผมรู้สึกโชคดีที่ผมไม่มีเงินล้านนะครับ มีผู้ชมหลายท่านนะครับ แสดงความคิดเห็นว่าอยากเลี้ยงวัวแต่ไม่มีเงินไม่มีทุนนะครับ ผมขอบอกไว้ตอนนี้เลยนะครับว่า โชคดีข้อที่หนึ่งของท่าน ที่ท่านไม่มีทุนนะครับ โชคดีข้อที่สองก็คือ อที่ท่านอยากเลี้ยงวัวนะครับก็ถือว่าเป็นโชคนะครับ ท่านสามารถนำโชคสองชั้นนี้นะครับมาพัฒนาต่อยอด เพื่อสร้างฟาร์มวัวตามความฝันของท่านได้นะครับ ไม่ต้องลงทุนเยอะในครั้งเดียวนะครับค่อยๆทยอยซื้อทยอยลงทุน ทยอยขยับขยายไปนะครับ ในระหว่างที่เราค่อยๆลงทุนค่อยๆขยับขยายเนี่ยเราก็ เรียนรู้ข้อผิดพลาด ศึกษาไปในตัวนะครับ สามปีแรกสำคัญมากนะครับ ที่กูรูหลายๆคนเนี่ยบอกว่าการเลี้ยงวัวเนี่ย พอสามปีเนี่ยวัวจะเริ่มเลี้ยงเรานะครับ ผมว่าคำพูดนี้ไม่ถูกนะครับ สำหรับคนที่มีประสบการณ์นะใช่ครับอพอเข้าปีที่สามเนี่ยคือปีแรกเนี่ยก็จะได้ลูกแล้วเขาก็เลี้ยงลูกอีกสองปีก็คือเข้าปีที่สามเขาก็ถึงจะได้เริ่มขายลูกวัวนะครับ ถึงตอนนั้นเนี่ยก็จะเริ่มมีรายได้นะครับเข้ามาเลี้ยงฟาร์มเลี้ยงตัวเองได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์นะครับเราต้องลองผิดลองถูกดังนั้นสามปีแรกเนี่ยจะเป็นช่วงแห่งการลองผิดลองถูกนะครับเป็นการศึกษาหาแนวทางที่ชัดเจนให้กับตัวเองนะครับ ปีที่สามเราถึงจะเริ่มมีผลผลิตนะครับปีที่สามปีที่สี่เราถึงจะเริ่มมีผลผลิตปีที่ห้านะครับเราถึงจะเริ่มได้ขายผลผลิตนะครับ อย่าคิดว่าเห็นคนอื่นเขาทำสำเร็จแล้วเราจะทำสำเร็จเหมือนเขาภายใน สองถึงสาม ปีนะครับหรือว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เราลงมือทำเลยนะครับเพราะว่าคนที่เขาสำเร็จอ่ะกว่าที่เขาจะสำเร็จนะครับเขาทำมาแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับเขาผ่านกระบวนการเรียนรู้ผิดถูกมามากมายนะครับผ่านการสูญเสียมามากมายนะครับ สำหรับสำหรับคนที่อยากจะมีฟาร์มวัวนะครับช่วงนี้เนี่ยวัวราคาถูกเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะเริ่มต้นธุรกิจนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยตั้งเป้าหมายให้ใหญ่เข้าไว้นะครับแต่ว่าเริ่มต้นเล็กๆนะครับตั้งเป้าหมายให้ใหญ่แต่เริ่มต้นเล็กๆนะครับ ผมเชื่อว่า สิบ ปี สิบห้า ปีให้หลังท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน วันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ